สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งโกยทั้งน้าหังนะฮะวันนี้นะฮะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ EA SPORTS FC Mobile School Tour ที่สุดท้ายแล้ว
อ่า
โรงเรียนสุดท้าย วันนี้ได้อัชพงศ์ศรีมา
อืม โอ้ <laughs> ย้อนเกียรติยิ่งครับเราเราเออ
อ่าวันนี้ได้น้าหังนะฮะ
ครับครับ
มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายบอล ซึ่งแน่นอนเดี๋ยววันนี้น้าหังจะมาช่วยคัดเลือก
อินฟลูเอนเซอร์เลยอ่ะ
เอาโถเดี๋ยวนี้มันต้องวัยรุ่น
ระดับนี้แล้ว
อ๋อ
เออ
ระดับระดับน้าแล้ว
แล้วก็
ครับ
จานโกยอินฟลูเอนเซอร์สายเกมที่
อ่า
ครับผม
วันนี้จะมาคัดคนสุดท้าย
อืม
ที่จะไปชิงที่เซ็นทรัลเวิลด์ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เพื่อไปดูบอลยูโรที่เยอรมนี
ครับ เอจะเริ่มอยู่แล้วนะครับ
เออ ซึ่งจะเป็นใคร วันนี้เดี๋ยวได้รู้กัน
อ่า
ผมเอง
เฮ้ย
อย่าง
ดูดูหน่วยก้านแล้วเข้าท่าทุกคนที่ว่าทักษะไม่แตกต่างกันแน่เรื่องของใจอย่างเดียวว่าใครจะนิ่งกว่ากันแค่นั้นเองนะครับอืม
อืม อืม ครับ นี่นะฮะอ้าวซึ่งวันนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวโค้ชโอ๊ตจะมาสอนฟุตบอลคลินิกกันก่อน
อ่า
ติวเด็กๆกันก่อนว่าจะต้องมีเทคนิคทักษะอะไรแบบไหน เพราะ challenge สอง
ครับ
challenge ก่อนที่ไป challenge เกม
ได้ครับ
ต้องมาผ่านตรงนี้ก่อน
ผมขอเล่นกับเขาได้ไหมใส่รองเท้ามา
เอาเอาเกมหรือบอล
บอล
แต่งตัวส่งไม่น่าเตะบอลเลยมึง
รองเท้าพร้อมครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปเจอโค้ชโอ๊ตกันก่อนครับ
สวัสดีครับก็โรงเรียนสุดท้ายละโรงเรียนที่สี่ตัวแทนคนที่สี่คนสุดท้ายก่อนที่จะไปแข่งเกมกันนะครับก็วันนี้ก็เป็นหัวข้อคล้ายๆเดิมคือมีหัวข้อเรื่อง passing จะสังเกตได้ว่าในสี่โรงเรียนผมจะมีหัวข้อ passing ตลอดเวลาแล้วก็จะมี shooting แต่วันนี้ challenge วันนี้เป็น challenge ที่ค่อนข้างที่จะท้าพิสูจน์อะไรบางอย่างในเรื่องการเตะฟุตบอลผมเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนหรือหลายๆทีมที่เล่นมีการเตะแบบนี้เหมือนกันเราไปลองดูว่า challenge ที่สองจะเป็น challenge อะไรครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับโค้ชโอ๊ตไปมาสามโรงเรียนนี่คือโรงเรียนสุดท้ายโค้ชโอ๊ต
ครับ
วันนี้มีอะไรมาสอนเด็กๆ
ก็วันนี้ก็มีหัวข้อเดิมๆนะครับเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นเกม passing นะครับก็จะเอาการซ้อมโดยการ passing มาก่อนนะครับแล้วก็ยิงประตูแต่วันนี้มันเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วมันพิเศษ
เห็นว่า challenge มันเปลี่ยนไป
ใช่ challenge สุดท้ายคือ challenge ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าวันนี้เรามีน้าหัง
อืม
อัศพงศ์ศรีมามาวันนี้เราจะมาให้น้าหังพูดว่าปั่นโค้งๆ challenge ที่สอง
อ่ะ
เตะ corner เข้าก็เดี๋ยวเราไปทดลองดูน้องๆว่าคนไหนจะเตะ corner คือเราเราให้มันดูง่ายขึ้นนิดนึงโดยที่ถ้าเตะเข้าเลยโอเคได้แต่ถ้าเตะแล้วตกพื้นทีนึงแล้วก็เด้งเข้า
ส
ก็ได้
ก็ได้เหมือนกันสกรูเข้าได้เหมือนกัน
กรูเข้าไปโอ้โห
จะไซก้อยไซโป้งได้หมด
แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขา
อืม
เพราะว่าเรามีน้าหังมา
เออ
ครับ
เราจะให้น้าหังพากด้วย
ปั่นโค้งๆ
อันน่ะ
โอ้โหไซ
ถ้าถ้าเด็กทำไม่ได้ผมจะทำให้ดู
พูดเป็นเล่น
จริงจริง
เอาจริงๆดิ
จริงจริงๆแค่โยนหมุนเข้าไปจะไม่ได้เรื่องยากตรงไหน
อย่าเพิ่งนะ
ไม่ใช่โยนไม่ใช่โยนใช้เท้าเตะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ ขาขาเดินมายังเดินจับขาอยู่เลย
ข้อเท้าอ่ะ เราจะเอามือที่ว่าเอามือปั่นไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เอ้ยเราอุตส่าห์ตั้งใจ
อ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูนะฮะรอบแรกเอาแปดคน
ครับ
อืม
ครับผม
มาดูกันว่าจะเหลือใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดู challenge แรกกันเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องๆอัสสัมชัญธนบุรีวันนี้มาสองชุดเลยนะฮะชุดสิบแปดปีชุดสิบหกปีและชุดสี่สิบปี
เย้
ไม่ใช่
ทรงเป็นผู้ปกครองนะเราอะ
น่าจะน่าจะปู่ผู้ปกครองอีกทีหนึ่ง
อ่ะ เออ challenge แรกแน่นอนครับความแม่นยำเตะให้โดนการ์ดเอา
อืม อืม
หนึ่งถึงแปด เราจะให้เตะแค่คนละครั้งถ้ารอบแรกเตะกันแล้วได้ไม่ครบแปดเราจะวนเป็น
อ่า
sudden death นะฮะแต่เอาง่ายๆมันต้องวางแผนใช่ไหมโค้ชโอ๊ต
อืม
ใช่ครับคนแรกๆอ่ะอาจจะมีการวางแผนเอาแค่หนึ่งก่อนป้ายใหญ่สุดนะครับอาจจะดูแค่หนึ่งก่อนแต่คนท้ายๆอ่ะถ้าสมมติคนมันยังเหลือเยอะอาจจะกดดันต้องเลือกเป็นสามแต้มแล้ว
ครับ หรือบางคนถ้ามั่นใจเตะแรกๆแล้วบอกว่าผมแม่นผมคิดว่าได้สามแต้ม
อ่า
ก็โอกาสเข้ารอบสูง
ครับ
อยู่ที่วางแผนเดี๋ยวน้าหัง
ครับ
จะคอยดูด้วยนะว่าคนไหนเข้าตา
อ่าดูทักษะเออ
อ่า นะและโกยเดี๋ยวลองดูว่าฟอร์มของแต่ละคนเป็นไงอ่านะฮะอ้าวไปดูกัน
ได้ครับผม
challenge แรกครับ
ครับ
ลุย
เฮ้ย
เฮ้ยพาเมอร์โดนโดนพาเมอร์พาเมอร์เออ
โดนโดนโดนพาเมอร์อ่ารอก่อน
นั่นไง
เฮ้ย
ได้ถึงพึ่งได้ต้องอย่างนี้เออ
อ่าเอาอะไรครับ
จุดเนี่ยต้องอย่างนี้ใจต้องถึง
จุด
นั่นละเฮ้ย
โดนครับโอเคพาเมอร์
โดน พาเมอร์ เฮ้ยเลือกดีเลยเลือกโอ้โห
ส่งได้ส่งได้
เออเออ เอาให้กระจายไปเลย โดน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 
ได้กี่คนแล้วเนี่ย
โดนโดน
สองแล้ว
สองคน
เอาใครลูก โมดิส
โมดิตเออโอ้ยอันนี้อันนี้ตั้งเอียงรอเลยนะ
โอเค
จากประสบการณ์การตั้งเอียงไม่ค่อยโดนนะ
แปะแปะเบาเลยแปะเบาเออนั่นแหละ
โอ้โห
เอ้ย เลือเท้าขวาตรงนี้ล่ะเอ้ย โดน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  ต้องใจถึงแม่นอย่างนี้เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้คนละ challenge
อ่าคนละ challenge
คนละ challenge
บูโน่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่น
ให้ใจให้ใจ
เฮ้ย เอ้
โอ้ย
ยเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้เหี้ยเกือบไม่โดน
สมาธิ สมาธิ
มาเถอะ
เป็นยังไงพี่โดน
เพื่อนเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเพื่อน
โอ้โห
ใครไปดึงขาเนี่ย
เพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้ง
เหมือนโมดิ
เย้ บูโน่บูโน่
เรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้เราได้แปดคนสุดท้ายที่จะไปแข่ง
แปด
challenge ที่สองที่โค้ชโอ๊ตบอกก็คือเรื่องของการเตะมุมไม่เข้า
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่าแปดคนนี้เอาสี่คนนะฮะ
ครับ
จะไปแข่งในรอบของเกม เอฟ ซี Mobile
อืม
จัดไป
เหลือใครบ้างลุย
เย้
เรามาถึง challenge ที่สองแล้วนะฮะเหลือแปดคนสุดท้ายคัดสี่คน
ครับ
อืม
ไปใน part ของเกมบ้าง
อ่า
แต่ที่บอกพอเป็นโรงเรียนสุดท้ายมันต้องยากหน่อย
อืม
ใช่ครับ
เห็นว่า ทริคมันมีอะไรฮะ
มันต้องมีอะไรพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้เรามีน้าหังมาเราได้น้าหังภาคด้วย
เออ ปั่นโค้งโค้ง
เด็ก
เราเราให้นะเด็ก
เด็กว่าเด็กว่าไม่น่ามาเลย
<laughs> นะครับเราจะเตะมีการเตะ corner
ครับ
เตะยังไงก็ได้ให้เข้าเลยนะครับจะลูกเลียดลูกกาอากาศ
อืม
จะลงพื้นกี่ครั้ง
ตอนแรก จะลงพื้นกี่ครั้งก็ได้ตอนแรกเราลงพื้นครั้งเดียวแต่เห็นเด็กเด็กซ้อมสักคนละทีสองทีไม่ต้องลงพื้นเลยยังเข้าเลย
เดี๋ยวจะยากไป
อืม
ผมว่ามันก็เป็น challenge ที่ค่อนข้างที่จะพิสูจน์ไม่ทราบว่าในเกมมีไหมแบบนี้
แต่หนึ่งก็มีเปิดอย่างเดียวแต่ว่า
อ่า
ไม่มีเปิดเข้า
ถ้าเปิดให้เข้าไม่มีไม่มี
เคยมีเปิดเข้าไหมอ่ะคุณเป็นโปรอ่ะ
อ่า
มีสลับหัว
เปิดเข้า
ฝั่งตัวเองเข้า
เข้าเลย โอ้ทุเรศแล้วอันนั้น
น้องน้องว่า
บ้า
พี่พี่อย่าลืมนะว่าเนี่ยคือเรียนกับพี่อุ้มนะอุ้มจอมปั่นเข้าอยู่แล้วเออรุ่น่น้องมีมีสายเลือดแน่
แน
และวันนี้มันมีทั้งซ้ายและขวานะฮะ
อ่า
ๆอืม
เข้ามาเนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งโดยประมาณ
ครับ
ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าสี่คนสุดท้ายของอัสสัมชัญธนบุรีเหลือใครบ้างครับ
อ่า
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม challenge ที่สองแล้วนะฮะเริ่มจากคนถนัดซ้ายก่อนซึ่งมีสามคนด้วยกัน
อ่า ครับผม
เมื่อกี้เห็นเขาซ้อมสามคนนี้ใครเข้าตา
เออทางขวายังยังไม่เด่นชัดแต่ทางนี้มีทางซ้ายมีทางซ้าย
อ่า หมายถึงว่าต้องคนถนัดขวาที่ดูจะเด่น
ฮะแต่ทางซ้ายยัง
อ่า
อ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราลงมาดูเลยนะฮะ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เริ่มครับ เฮ้ย
เออโอ้ย
เฮ้ย
นิดเดียว
คนที่สองครับ
อะไรครับ
เรื่องบูโน่
นี่ไง
นี่เอ๊ะเย้
นี่ไง ผมบอกแล้วคนโรงเรียนนี้เขาสั่งมา challenge มาสามปี
เฮ
เนี่ยเหมือน้กันเหมือนกัน
ย โอ
เออ
โอ้ไม่พ้อโอ้
ย
ตอนนี้ฝั่งนี้
กันนิดหนึ่ง
ฝั่งซ้ายหนึ่งคน
คนเดียว ผมว่าคงน้อยนั่นเอง
พี่อ่าพี่หยางกับโอ๊ตเนี่ยถนัดซ้ายเหมือนกันครับเป็นไงเหลี่ยมซ้ายเมื่อกี้ที่เราดูแล้วน้องๆถือว่า
ใช่ครับ คือน้องค่อนข้างโอเคนะ
อืม
หน่วยก้านได้นะ
สามคนคือสองคนที่เตะไม่เข้านี่คือเป้าหมายคือชัดเจนเกือบที่จะเข้าแต่มันมันมันไกลไปหน่อยโค้ง
คือมันโค้งไม่พอเออ
แต่
ไม่พอ
โค้งไม่พอ
สมมุติอะอย่างโกยเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเตะฝั่งนั้นเขาไม่เตะซ้ายเขาดีดไซก้อยกวาเรสมานะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช้ก้อยโชว์เลย
จริง เอ็น เอ ซี แอล ขาดแปดเส้น
น้องบอกว่าอะไรวะเนี่ยตอนนี้
มาทางขวาบ้าง
คนเท้าขวา
เออคนเท้าขวา
ตอนแข่งก็เข้านี่ไงฟับเย้
เข้าอ่ะ
โอ้โห ได้เลขสอง ปั่น
เฮ้ย
โค้งเย้ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอ๋อ
พงเพชร
พงเพชรปั่นเย้ โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อย เราได้สี่คนสุดท้ายของอัสสัมชัญธนบุรี
พัดพงศ์
ไปแข่งในรอบของเกม เอฟ ซี Mobile เ
เย้ เ
มาถึงรอบเกม เอฟ ซี Mobile สี่คนสุดท้ายจันโกยหน้าหังครับ
ครับ
รอบนี้สำคัญมาก เพราะ เอาตรงๆเราพูดไปตั้งแต่โรงเรียนแรกว่าถ้าใครที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนแต่ละโรงเรียน แล้วเล่นเกมเก่งด้วย
อืม
โอกาสเป็นตัวแทนของ school tour ที่จะไปดูบอลที่เยอรมันมีสูงนะตรง
คือคือตอนนี้ทักษะฟุตบอลมาแล้ว
ส่งเลย
ครับ
อ่าจากการใช้เท้าแล้วทีนี้ก็มาใช้สายตากับมือบ้างสมองในการเล่นเกมว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน
ครับ
นะครับเราจะได้เป็นตัวแทนไปเป็นยูโร
ถูกต้องนะฮะอ่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบเราจะให้จับว่าใครจะเจอใครซึ่ง
อ่า
อืม
การ์ดเนี่ยเอา overall เท่ากันเจอกันนะครับเดี๋ยวจะให้อัชพงศ์ศรีมานักสับไพ่จากมาเก๊า เป็นคนสับนี่ฮะโอ้โหโอ้กรีด
ไม่พลาดครับบอล
โอ้โห โอ้โห อ้าวถ้าพร้อมแล้วน้าหังครับให้น้องๆเลือกเลยครับ
อ่า อันหนึ่งอันไหนเอ้ยอันนึงก็เหรออันไหนก็ได้นะอ่า
ปึ๊บ
เลือกก่อนไหม
ปล่อยเขาสิปล่อยเขาสิเขาดึงแล้วปล่อย
ตาเรา
อ้าวเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะครับห้าสี่สามสองเปิดครับ
ปุ๊บ ได้คู่แล้วนั่งข้างๆกัน้เลยคน
เอาแล ว มี ยู สิบหก สอง ยู สิบแปด สองคนและเดี๋ยววันนี้เราจะบรรยายสดโดยอัชพงศ์ศรีมาพรีเซนเตอร์คนใหม่ของซัมซุง
อ่า เย้ นั่น นั่น มา
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันรอบรองชนะเลิศ
เอาแล้วผมมาถึงรอบสี่คนสุดท้ายแล้วพี่เพื่อหาแชมป์ ไปแข่งที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ยี่สิบเก้าครับผมคู่แรกนี่ครับสองคนนี้เลยครับ
นี่ ยู สิบหก กับ ยู สิบแปด
เนสกับตั้ง
เนสกับตั้งโอเคครับ
อ่าอ่า
แต่เขามีกองเชียร์ฝั่งนู้น
อ่า
เชียร์ใคร เอ
น่า
เอ๊ะฝั่งนี้เชียร์ใครครับ
้ย เอ
เย้
เฮ้ย
อเอามามามา
ต้องอย่างนี้เอ้ยอย่ายอม
ใครยิงเข้าเฮเลย
เออ
เออ
เอา
กดดันด้วยกดดันด้วย
ถ้าพร้อมแล้วลุย
เฮ้ยตายแล้วโกดูที่นี่
เอาเลยมาแล้วครับผมตั้งมาด้านซ้ายเข้า
อ๋อหลุดเดียว ข้างในข้างใน
เฮ้ย
กลาง
เอาละครับ
เฮ้ย
เลวานเฮ้ยลูกเดียวลูกเดียวตั้ง
ได้ลูกได้ตัดตัดตัด โอ้โห
ได้ได้อยู่
โอ้
ตั้งได้อยู่
ครับมาได้อย่ามาอยู่โอมายยังมาแล้วจังหวะ
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
สุดท้ายวินิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วินิวจูนี่
เอ้ย
โอ้
บุกเขาแล้วทำไม่ได้
เน็ต อ่ะโดนโต้มา
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
วินิซิอุสเฮ้ยไหลมาเฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
โอ้โห
โอกาสเยอะแต่ไม่ได้นะ
ก็นั่นดิ
เอาแล้วน้องตั้งครับผมเวลามียังไงเล่นยังไง ขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็ได้ฟรีคิกอีกครับโอ้โหแบบนี้ปั่นโชว์ด้วย
โอ้โห
แล้วบอกเล่นไม่เป็น
โอ้โหตั้ง
ฝังเลย
อะไรวะ
โอ้ตั้ง
โอ้น้องเนสครับผมฟรี
โอ้โห
ผู้ชนะคือเนสโอ้โห
คิกสุดสวยเลยนะ
เรียบร้อยเลยอ่ะ
แล้วก็จบครับ
คู่แรกจบเรียบร้อยครับใครชนะครับโกย
โอ้โห เขาทำเขาทำตัวเขาถ่อมตัวโอ้โห
น้องเนสครับผมจับมือหน่อยครับจับมือหน่อยครับ
ถ่อมตัว โอ้โห
โอ้ย
เออยับยับเลยโดนเลยโดนเลย
ยับเลยยับเลยยับเลยตั้ง
เฮ้ย
ยังไงเลวานเบิ้ล
โอ้
เฮ้ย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 มีหลอก
เฮ้ยเฮ้ยมีหลอกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปันเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ประตูยังยอดเยี่ยมเต็มมุม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเข้าเฉยคนยิงยังงงเลยเหี้ยเข้าเฉย
โอ้โหโอ้โห
คนยิงตกใจครับ
โอ้โหท็อปขึ้นนำครับท็อปนำแล้ว
อุ้ย โอ้โห น่าจะได้แล้วครับแบบนี้ แล้วฝังไหมฝังเลยโอ้โห
โอ้
สกอร์เดียวคุยแล้ว
ใช่มันยิง
สองศูนย์นาทีสุดท้าย
ยิงสุดท้ายเหมือนกันเลย
โอ้โหเอา เรียบร้อยครับเราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้ว
โอ้โห
คู่ชิงชนะเลิศครับจันโกยน้าหังครับมา
อ่า
เนทกับอะไรนะ กับคอป
ครอบนี้ก็นิวคาสเซิลเหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าดูตามเนื้อภาพผมมองว่าเนทมีเหลื่อมๆไหม
เดือมๆนิดนึงแต่ว่าเลือเปลี่ยนทีมเป็นไงบ้าง
นะ แต่ความกดดันจันโกยในฐานะนักแข่ง
อ่า
ผมว่าอยู่ที่ความนิ่งในการเล่นนี่แหละวัดกันเลยเอาผมเนสเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยก
skill สวยครับ
เฮ้ย
skill อีกแล้ว
เอาแล้วบิซู
เฮ้ย
โอ้แล้วต่อจอ
ไหลเข้ากลาง เน
เฮ้ย
จอต่อ
สยิง
เฮ้
ยัง
ยเอาแล้ว
โอ้โห โอ้โหธรรมดา
เอา
โอ้
ที่ไหน
เฮ้ย
ธรรมดา
ย
เอาเฮ้ย
ที่ไหน โอ้โห
ไม่ทันครับ
อืม
เป็นทางเนสครับผมออกนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับอยู่คอปเก็บได้ครั้งหนึ่งเข้ากลางมายังไง
โอ้โห
บีซีอุสทางด้านซ้ายมีพื้นที่
อ้าวอ้าว เอามาเอ้ย
เฮ้ย
ปัน
โห
เฮ้ยไอ้ซ้ำ
ติดสามได้ไหม
ซ้ำ
เฮ้ย
สาม
เอ้ยเอ้ยไม่แน่ซะแล้ว
โอ้ โห
ไม่แน่ซะแล้ว
คอปตีเสมอครับ
เอาว่ะ
เอาละ
อืม
เอาโอกาสสุดท้ายละเฮ้ย
โอเดนมาวินิซิอุสเอาเฮ้ยเฮ้ยวินิซิอุสโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โห
sudden death ครับ เราจะเล่นเกมต่อไปแต่ใครยิงประตูแรกได้ชนะเลยนะครับ
ชนะเลยอ่าโกลเด้น โก
golden goal ครับ
เนสคืนหลังกลับมาเอากลางมาทางด้านซ้ายมีพื้นที่ครับ วินิซิอุสเอาแล้ว skill อีกแล้วครับแล้วเข้ากลางมาแล้วปั่น
โอ้ โห โอ้โห โอ้โห
โอ
แล้วใช้ต่อเวลาทำไม
้ย
โอ้โห
น้องเนสครับผมคว้าแชมป์ไปเลย
โอ้โ
โอ้โห
ครับ
หนี่คือผู้ชนะจากอัสสัมชัญธนบุรี
โอ้โห
และนี่ฮะของรางวัลที่จะมอบให้ผู้ชนะเลิศของเรานะฮะก็อย่างแรกเลยนี่เสื้อฟุตบอลยูโรนะฮะฟุตบอล
อืม
X จากซูเปอร์สปอร์ตนะฮะแล้วก็ gift voucher ที่หนังถืออยู่นี้นะฮะ
ครับ
อ่า
จากซูเปอร์สปอร์ตและยังไม่หมดนะครับซัมซุงด้วย
อื ม
gift set มอบให้
โอ้อืม
แต่ยังไม่หมดแค่นั้น
ครับ
ถ้าชนะพี่หยางครับชนะเจ็ตโกย
ครับ อ่า
ในรอบโบนัสจะได้ลูกฟุตบอลอัมโบรจากซูเปอร์สปอร์ต
จัดไปครับ
ข้างในจะมีวัน
คิดว่าชนะไหม
ชนะ
ชนะ
อืม
เนสคิดว่าชนะไหม
เฮ้ย
นี่เออเออต้องอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย ต้องงี้เอาไปดูในรอบของโบนัสครับ หาแล้วครับวินิซิอุสให้มาแคนนี่โอบาเมยอง
เข้านี่ไง
โรดิโก้พลิกเข้าเขตเอาเจ้า
นี่ไง
โทษอ้า
ชนฟังเฮ้ยจัน
ว
เฮ้ย จุดโทษเหรอ จุดโทษเลยครับ
โอ้จาน
อูจัน
ยิงไม่เข้ายิงตรงตรงโอ้
อุ้ย โอ้โห เจ็ดโกยนำหนึ่งศูนย์ครับโอมาบาบิยองกุ๊กกุ๊กนำ
โห นี่หลุดเดียวไปไป
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไปชิปชิปเย้
เฮ้ย
โอ้ยล็อกอือหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจาน
ไปเออโอ้โห
นอกเกมเหรออ้าวครึ่งแรกนะฮะเจ็ดโกยนำหนึ่งศูนย์นะพี่หยาง
อ่าเห็นไหมอีกแค่ครึ่งเดียวยังไงก็ไม่ถึงแปดศูนย์นี่แหละ
อีกแค่ครึ่งเดียว
เข้าหาตัวเข้าหน่อยหาตัวเข้าหน่อยอย่าให้อย่าให้สวนอย่าให้สวนโอ้โหอย่าให้สวนอย่าให้สวนอย่าให้สวน
อันนี้บอลประเทศไหนสอนมึงมาวะเนี่ยแม่งบอลเป็นท่าพระจันทร์เลยห่าข้ามไปศิริราชอยู่
อ่ารอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนเออรอนิดนึงนั่นละ
เฮ้
เฮ้ยแค่หนึ่งศูนย์โอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้โหนี่ไม่ทดเจ็บเลยนะครับ
เออยิ่งควรจะให้นะเนี่ย
แต่ ผมผมรู้สึกว่าน้องเขาเล่นสูสีคุณนะ
เล่นดี ผมได้จุดโทษไม่ไม่ชนะหรอก
เออ
เอาผมผมให้คุณเลือกคุณจะมอบให้น้องไหม
ให้แหละ
โบนัสนะ
อ่าโบนัส
อ่ามอบลูกฟุตบอลจากอัมโบรนะฮะอ่าซูเปอร์สปอร์ตมอบให้เดี๋ยวเป็นโบนัสนะครับนี่รับจากพี่หยางเลย
จับมือนะครับผม
โกยโกย
พี่ขออวยพรให้ได้แชมป์ด้วยจะได้ไปเยอรมัน
เออเก่งเก่งอืม
และนี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่คือตัวแทนจากอัสสัมชัญธนบุรีโรงเรียน
อืม
อืม
สุดท้ายที่จะไปแข่งรอบ final
ครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ขอให้โชคดีนะเนส
อืม
และเป็นผู้ชนะไปดูบอลที่เยอรมันนะครับ
อ่า
หมดเวลาแล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์ใครจะเป็นผู้ชนะไปดูบอลยูโรรอติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เย้
ครับ